ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ อันนี้เป็นดอก calluna หรือ heather หรือเราจะเรียก heather ก็ได้ในภาษาไทยนะคะ ดอกไม้นี้ก็มีสีสันที่สวยงามดีนะคะ เราก็จะเอามาปลูกในกระถางเนาะ พอดีช่วงนี้นะคะ เป็นปลายฤดูร้อนค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงก็จะเข้ามาแล้วเนาะ หน้าหนาวก็จะเข้ามานะคะ ดอกนี้เขาก็จะทนทานค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับดอกที่เราปลูกในสวนเนี่ย ตอนนี้เขาก็ยังเจริญเติบโตอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามีเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งมาเนี่ย ดอกไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยนะคะ ก็จะไม่รอดค่ะ เขาก็จะตายไปค่ะ ดอกคอสมอสก็เหมือนกันค่ะ หรือแม้แต่ดอกดาวเรืองฝรั่งเศสค่ะ อย่างดอกพิทูเนียก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ เขาก็ไม่ค่อยบานแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่ 2-3 ดอกนะคะ เราก็เลยซื้อดอก calluna มาปลูกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันในช่วงอากาศหนาวค่ะ ดอกนี้ก็มีสีสันที่สวยดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สีแดง สีเขียว สีชมพูนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นสีสันที่แท้จริงนะคะ อันนี้เป็นดอกที่ย้อมมา เดี๋ยวเราให้ดูป้ายค่ะ ถ้าดูตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า painted นะคะ แล้วก็นี่ชื่อของเขานะ calluna นะคะ เราซื้อมา 3 กระถางเนี่ย 5 ปอนด์ ถ้าราคาจริงๆเนี่ยกระถางละ 2 ปอนด์นะคะ นี่ค่ะ คือสีจริงๆของเขาไม่ใช่สีนี้นะคะ อันนี้เขาย้อมออกมา แต่ว่าต้นดอกไม้เนี่ยเป็นต้นดอกไม้จริงค่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้จริง แต่ว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ย ตอนที่ดอก calluna เนี่ยเขามีเป็นดอกตูมๆ ถ้าเราดูด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นดอกสีจริงๆนะคะ เป็นสีขาวๆนะคะ ที่เป็นสีแดงเนี่ยเขาย้อมสีมา วิธีที่เขาทำเนี่ย ตอนที่ดอกนี้เป็นดอกตูมสีขาวเนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะบานเนี่ย เขาก็พ่นสี บนดอกตูมทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสีแดงที่เห็นเนี่ยนะคะ สีนี้ได้มาจากสีที่มาจากพืชค่ะ ก็ไม่ได้ทำอันตรายกับพืชเท่าไหร่นะคะ เขาก็ย้อมแบบนี้ เขาก็จะอยู่คงทนไปหลายเดือนเหมือนกันค่ะนะคะ นี้สีแดงนี่ก็ไม่ใช่สีจริงๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเพื่อนๆอากาศหนาวเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีดอกไม้อะไรให้เราชื่นชมนะคะ ดังนั้นในการค้าดอกไม้เนี่ย พวกเนอร์เซอรี่เนาะ เขาก็ต้องการทำแบบนี้เพื่อให้ได้ดอกไม้ขายดีนะคะ เขาก็ย้อมสี อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูดอกจริงๆหรือใบจริงๆอันนี้ค่ะด้านล่างนี่เป็นดอกจริงใบจริงนะคะสีขาวนี่นะคะ เดี๋ยวมาให้ดูสีเขียวก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ย้อมสีเหมือนกันนะคะ ดอกจริงๆเนี่ยดอกเป็นสีขาวค่ะ ด้านล่างเป็นสีขาวนะคะใบเขาก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วค่ะที่ใบจริงๆอยู่ด้านล่างนี่นะคะ อันนี้ใบจริงค่ะเป็นสีเขียวด้านล่างนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยที่เป็นย้อมเป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีย้อมค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นดอกสีขาวนี่นะคะ อันนี้สีที่ย้อมอาจจะหลุดร่วงเป็นบางส่วนนะคะนี่สีที่แท้จริงเนี่ยเป็นสีขาว นี่ค่ะแล้วก็ สำหรับดอกสีชมพูก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูด้านบนเนี่ยส่วนที่เขาเจริญเติบโตออกมาใหม่เนี่ย เขาก็จะกลับเป็นสีเดิมนะคะเห็นไหมคะใบเป็นสีเขียวแล้วก็ดอกที่ออกใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราก็จะเอาดอกที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะปลูกในกระถางเนาะแล้วก็วางไว้ที่ประตูหน้าบ้านค่ะ เราก็จะเอาดอก calluna มาปลูกในกระถางนี่ค่ะ ดินที่ใช้นี่นะคะก็ขอให้เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีค่ะ เริ่มแรกเราก็ขุดหลุมนะคะ ใหญ่พอที่จะเอากระถางดอก calluna ใส่ลงไปนะคะ ทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะจะได้หลุมที่พอดีเนาะเราเอากระถางใส่ไปแบบนี้ก็ได้ค่ะก็เห็นเป็นรูปกระถางเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา ต้น calluna ออกมานะคะแล้วก็ วางลงไป นะคะระดับดินก็เป็นระดับเดียวกับกระถางนะคะเสร็จแล้วเราก็ กดดินรอบๆเบาๆค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะเพื่อให้ได้ ดอกไม้ที่มีสีสัน ในช่วงที่ไม่มีดอกไม้อื่น ปลูกกันนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอากระถางใส่ลงไปนะคะ ระดับดินพอดีเนาะแล้วก็เอากระถางออกมา แล้วก็เอาต้น calluna ออกมาแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาดิน กลบแล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ ก็เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็ถูกด้วยนะคะในการให้สีสันในช่วงที่อากาศหนาวนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำด้วยค่ะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเราชอบรดตรงโคนต้นค่ะ เราจะไม่รดตรงใบหรือตรงดอกค่ะ แล้วก็รดพอชุ่ม เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรามีก้อนหินแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ในกระถางไปด้วยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเนาะ แล้วก็ใส่รอบๆต้น calluna ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดค่ะ ดอก calluna นี้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวเราหมุนกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเนาะใส่ก้อนหินเขาก็ดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาก็ตัดกับสีแดง สีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ นอกจากดอก calluna ที่จะปลูกได้ในอากาศเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มีอีกดอกหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนี้ อันนี้เป็นกะหล่ำประดับหรือปูเล่ อันนี้เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ อันนี้เขาก็ทนความหนาวเย็นค่ะ ยิ่งอากาศเย็นเนี่ยใบเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยก็กลายเป็นสีครีมหรือสีขาว ต้นนี้ก็เป็นสีม่วงค่ะ ยิ่งอากาศหนาวมากๆนี่นะคะ ใบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่เมืองหนาวต้องการปลูกดอกไม้ในช่วงที่อากาศหนาวเย็นค่ะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ